สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุเนาะ มี เอ่อเพื่อนๆใน Facebook เนาะ เอฟ ซี ใน Facebook เพิ่นก็ส่งรูปเข้ามาถามหมู เอ่อ ประมาณใกล้เคียงกันกับแม่กุ้งละเพราะว่าหมูแม่กุ้งเนี่ยจะคลอดประมาณวันที่สิบสอง สิบสอง สิบกับสิบสองเนาะประมาณนี้ ของเพิ่นส่งรูปมาเพิ่นให้เบิ่งว่าเบิ่งให้แน่แม่กุ้งหมูจะคลอดประมาณ กลางเดือน ไล่เลี่ยกับแม่กุ้งนี่ล่ะ เพิ่นท้องอยู่บ่เอ่อแม่กุ้งก็เลย จะ เปรียบเทียบให้เพิ่นเบิ่งเนาะว่าหมูที่เหลือประมาณ อ่าสิบกว่ามื้อนี่ เพิ่นจะเป็นแบบใด นี่ประมาณนี้เด้อ ท้อง เต้า เห็นได้ชัดเนาะ เต้าเป็นพวงเห็นได้ชัด ตัวนี้ก็คือกันพี่น้องตัวนี้ก็คือกัน ตัวนี้นางเตี้ย เต้าเห็นได้ชัด อืม เต้านมเห็นได้ชัดว่าเพิ่นสิเป็นพวงขึ้นเนาะเพราะว่าเหลืออีกสิบกว่ามื้อ ทีนี้จิ้มบัดนี้ จิ้มเพิ่นก็เริ่มแดงแล้วอ่าแดงบวม เริ่มมีอาการบวมขึ้นมาเนาะอ่าอันนี้คือหมู ที่ จะคลอดประมาณช่วงกลางเดือนพี่น้อง หรืออ่าช่วงวันที่สิบสองล่ะ กำหนดเพิ่นกับวันที่สิบสองแต่สามารถคลอดก่อนและหลังได้ สามเนาะก่อนสามหลังสามเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในช่วงเวลาที่ สมบูรณ์แข็งแรงและปกติเนาะแต่ถ้ามีห้ามื้อกะก็อาจสิมีเป็นบางตัวเนาะพี่น้อง แต่ถ้าเลยห้าวันคลอดก่อนห้าวัน หรือคลอดหลังห้าวันนี่ก็อยู่ในสภาวะเสี่ยงเนาะพี่น้องเนาะเสี่ยง กับการสูญเสียลูกในท้อง อาจจะมีปัญหาเนาะพี่น้องส่วนมากจะ สมมุติว่าวันที่สิบสองนี่วันที่เก้า เฮาก็ต้องเฝ้าระวังแล้วเนาะ เก้าถึงเอ่อ วันที่เจ็ดวันที่เจ็ดนี่เฮาก็เริ่มเฝ้าระวังแล้วนี่ ถ้าเกิด หมู เอ่อที่ บ่มีลักษณะแบบคือของแม่กุ้งนี่ เพิ่นสิ เป็นแบบใด ก็คือหมู อาจจะท้องทิพย์หรืออาจจะ เอ่อท้องลมเนาะท้องลม ท้องลมท้องทิพย์หรือหมูขี้ตั๋วล่ะ ที่แม่กุ้งเอิ้นหมูขี้ตั๋ว หมูขี้ตั๋วแล้วจะเฮ็ดจั่งใดที่นี่เดี๋ยวแม่กุ้งจะ เล่าสู่กันฟังเนาะหมูท้องทิพย์ อาจจะมาพูดถึงหมูท้องทิพย์เนาะ หมูท้องทิพย์นี่ จะเป็นลักษณะก็คือ เกิดขึ้นได้ทั้งหมูแม่สาวและหมูแม่นางหมูแม่เก่าเนาะ เพิ่นเป็นจั่งใดก็เป็นปกติคือหมูทั่วไปเฮาก็ผสม ปกติเนาะผสมเทียมหรือผสมโตก็สามารถเป็นได้เบิด อ่าแม่กุ้งจะเจอ ทั้งหมูแม่สาวและหมูแม่เก่า ตั้งแต่เลี้ยงมานี่เคยเจออยู่ประมาณสามตัวเนาะหมูแม่สาวหนึ่งแล้วก็หมูแม่นาง สองตัว ลักษณะของเพิ่นก็ มันจะเป็นสัตว์ ปกติพี่น้องเป็นสัตว์ปกติ แล้วก็เฮาก็ผสม ผสมไปแล้ว อันนี้ในหมูแม่เก่าเฮากับผสมปกติเนาะผสมแล้ว พอถึงรอบยี่สิบห้าวันเพิ่นกะบ่มีอาการติดสัด เฮาก็คิดว่าเพิ่นติด แล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆแต่ว่าท้องเพิ่นก็บ่ใหญ่บ่หยังดอกแต่ว่า เฮาก็ต้องให้ถึงรอบหนึ่งร้อยสิบห้าวัน ซะก่อน วันที่เพิ่นอ่ากำหนดคลอดเพิ่นเนาะเพราะว่าเฮาก็ บ่แน่ใจว่าคือ หนึ่งเพิ่นอาจจะได้ลูกน้อยโตเพิ่นอาจจะได้ลูกน้อยโตก็เลยบ่เฮ็ดให้ท้องใหญ่ เฮาก็ต้องให้ผ่าน หนึ่งร้อยสิบห้ามื้อไปก่อนเพราะว่าในช่วงนี้คือเพิ่นบ่ติดสัดอยู่แล้ว เพิ่นจะคือหมูทั่วไปนี่ล่ะ เพิ่นก็บ่ติดสัดอยู่แล้วหมูแม่สาวคือกันหมูแปดเดือนนี่เฮาให้เพิ่นขึ้นเทื่อหนึ่งเทื่อสองเฮาผสม ก็คล้ายๆกันเนาะก็คือเพิ่นบ่ติดสัดอีกผสมไปแล้วแล้วรอบยี่สิบมื้อเพิ่นก็บ่ติดสัด เฮาก็ ปล่อยไปให้ถึงหนึ่งร้อยสิบห้ามื้อ เฮาค่อยมาสรุปว่าเพิ่นท้องทิพย์เนาะเพราะว่าในช่วงระยะเวลาที่เพิ่นบ่ติดสัดเฮาก็บ่สามารถเฮ็ดหยังให้เพิ่นอยู่แล้ว ก็หนึ่งด้วยเฮาก็ย้านเพิ่น อ่าติดอาจจะได้ลูกน้อยโต ถึงจะคิดว่าบ่ติดแล้วล่ะ น้ำนมนมก็บ่ตั้งเต้าอีหยังก็ ก็คือหมูบ่ท้องเนาะเฮาก็เบิ่งออกแต่ว่าเฮาก็บ่สามารถเฮ็ดหยังได้เฮาบ่สามารถแบบว่าสิเสี่ยงแบบว่าตัดสินใจว่า เอ่อสิ ปลดอยู่บ่หรือจั่งใดเนาะสิผสมก็บ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่ขึ้น จั่งใดก็ต้องรอให้ผ่านหนึ่งร้อยสิบห้าวัน ไปเนาะ หมูบางตัว เพิ่นสิ ผ่านหนึ่งร้อยสิบห้ามื้อ ไปแล้ว เพิ่นก็เป็นสัด เนาะพี่น้องอันนี้เพิ่นจะคล้ายๆว่า เอ่อเพิ่นจะสร้างฮอร์โมนชนิดหนึ่ง ที่เฮ็ดให้เจ้าของตัวเจ้าของว่าเจ้าของท้อง ตัวว่าเจ้าของท้องเพิ่นก็เลยบ่เป็นสัดเนาะ พอผ่านไปหนึ่งร้อยสิบห้ามื้อมื้อที่เพิ่นฮอดกำหนดคลอดเพิ่นบ่คลอด เพิ่นจะรู้ด้วยตัวเองว่า กูไม่ได้ท้องนี่หว่านะ <coughs> ก็เฮ็ดให้ ขึ้นมาเนี่ยเป็นสัด เฮากับผสม ก็มีเนาะพี่น้องเนาะหรือบางตัว อาจจะบ่ขึ้นเลยก็ด้วยที่เอ่อ หลายๆแม่ล่ะแต่ที่แม่กุ้งเลี้ยงมานี่สามตัว ได้ผสมอยู่สอง ที่ผสมอยู่สองน่ะก็คือมีหมูหมูหมูแม่นางหมูแม่เก่า เพราะว่าเพิ่นเคยได้ลูกมาแล้ว แล้วเพิ่นอ่าสิคิดว่าเฮาผสมแล้วเพิ่นสิสร้างฮอร์โมนชนิดหนึ่งแหละที่คิดว่าเพิ่นท้องเพิ่นก็เลยบ่มีอาการเป็นสัดเนาะ แล้วพอผ่านหนึ่งร้อยสิบห้าวัน เพิ่นเป็นสัด เฮาก็ต้องได้ผสมแต่หมูแม่สาวตัวเดียวที่แม่กุ้งเว้าน่ะเจอได้ทั้งหมูแม่สาวหมูแม่สาวนี่ก็ขึ้นสองรอบปกติสมปกติ <coughs> แต่เพิ่นบ่มีเอ่อเป็นสัตว์เฮาก็นึกว่าเพิ่นก็อ้วนปกตินี่แหละ แต่พอผ่านหนึ่งร้อยสิบห้ามื้อเพิ่นก็บ่เป็นสัตว์ได้บัดนี้ คือบ่เป็นเลยผ่านมายี่สิบวันก็ไม่เป็นก็แสดงว่าหมูตัวนี้มีปัญหาเนาะเฮาก็ต้องปลด นั่นล่ะคือแม่เดียวที่แม่กุ้งปลดเนาะหมูแม่สาวเพราะว่า เพิ่นบ่ขึ้นเพิ่นบ่เป็นสัตว์ให้เฮาได้ผสมต่อ แต่หมูแม่นางสองตัวที่เพิ่นท้องทิพย์นั่น คือเพิ่น ผ่านหนึ่งร้อยสิบห้าวันแล้ว เพิ่นฮู้ตัวแล้วว่าเพิ่นบ่ท้อง เพิ่นก็เป็นสัตว์ให้เฮาได้ผสมต่อเนาะ อันนั้นเฮาก็ผสมต่อไปนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าหมูท้องทิพย์เนาะ วิธีการก็ก็บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องก็ปล่อยไป <laughs> แต่ก็เฮาก็ต้องเบิ่งหมูเฮาเนาะ มีทุกรูปแบบพี่น้องหมูขี้ตั๋วเขาเอิ้นหมูขี้ตั๋ว ตั๋วว่าเจ้าของท้อง ตั๋วว่าเจ้าของมีลูกเนาะตั๋วตัวเอง เพิ่นจะสร้างฮอร์โมนชนิดหนึ่งคิดมาตั๋วว่าเจ้าของมีลูก เฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้นอกจากผ่านไป ปล่อยให้เพิ่นฮอดรอบเพิ่นหนึ่งร้อยสิบห้าวัน จนกว่าเพิ่นสิฮอดกำหนดคลอดให้เพิ่นรู้ด้วยตัวเองว่า เพิ่นบ่ท้องเนาะแล้วเพิ่นก็จะ เป็นสัตว์ให้เฮาได้ผสม ถามว่าเสียเวลาบ่ก็เสียเวลาพี่น้อง เสียเวลาอยู่แต่ถ้าเกิดหมู เป็นสัตว์ ผ่านรอบคลอดเจ้าของเป็นสัตว์เฮาก็ผสมเนาะ แต่ถ้าหมูที่ ผ่านไปแล้วบ่เป็นสัตว์เฮาก็ปลด อาจสิเป็นเพราะ ความสมบูรณ์ของเพิ่นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะเขาเอิ้น ท้องทิพย์ หลายอันหลายอย่างพี่น้องเจอกันไปเนาะ หลายๆคนก็เลี้ยงหมู ก็สิค่อยๆเรียนรู้แม่กุ้งก็ เลี้ยงหมูมาก็เจอทุกรูปแบบเนาะเฮาก็ เรียนรู้ไปกับมันพี่น้องเรียนรู้บ่มีผู้ใดเก่งบ่มีผู้ใดเอ่อ บ่เก่งเนาะเฮาต้องเรียนรู้ไปกับมัน เดี๋ยวจะค่อยๆเจอไปเฮาก็ เจอปัญหานี่เฮาก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปเนาะ พอเฮาเจอทุกรูปแบบแล้วเฮาจะเก่งเองโดยอัตโนมัติเนาะพี่น้อง แม่กุ้งก็บ่ได้ว่าแม่กุ้งเก่งแต่ว่าคือปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็ค่อยๆแก้แก้ปัญหาไป ทีละ step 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 เนาะพี่น้อง พอเอ่อเฮาเรียนรู้กับมันแล้วเฮาก็จะได้รู้ว่าประมาณนี้เนาะเฮาต้องเฮ็ดแบบใด นี่ล่ะมื้อนี้ก็มาพูดถึงเรื่องหมูท้องทิพย์เนาะประมาณนี้เด้อผู้ใดเจอก็ บ่ต้องไปซีเรียสบ่ต้องไปหยังพี่น้องก็ปล่อยไป ปล่อยให้เพิ่น ถึงรอบสิบห้ามื้อ แล้วพอเฮาพอเพิ่นเป็นสัตว์ เฮาก็ผสมต่อเนาะ แต่ถ้าเพิ่นบ่เป็นอันนี้ก็แล้วแต่เฮาสิพิจารณา เองเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนหลายแม่กุ้งก็ได้ผสม คือแม่กุ้งว่าล่ะเพิ่นจะสร้างฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่เฮ็ดให้ ตัวเจ้าของว่าเจ้าของมีลูกผสมไปแล้ว เราคิดว่าเจ้าของมีลูกแล้วก็บ่เป็นสัตว์อีกเนาะจนกว่าเพิ่นสิถึงกำหนดคลอดหนึ่งร้อยสิบห้าวัน เพิ่นถึงจะรู้จักว่าตัวเองนี่ไม่ท้องแล้วเพิ่นจะ สร้างฮอร์โมนขึ้นมาอีกอันนึงคือกระตุ้นให้เจ้าของเป็นสัตว์เนาะบัดนี้เนาะ อ่ะมื้อนี้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับหมูท้องทิพย์ หมูท้องทิพย์หมูท้องลม หมูขี่ตัวเนาะแล้วแต่พี่น้องสิเอิ้น <laughs> จังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพรจันทเกียรตินำแน่เด้อจ้ะเดี๋ยวจะหา แนวมาเล่า กันฟังอีกเนาะหรือพี่น้องอยาก รู้จักเรื่องใดก็ทัก เข้ามาใต้คอมเมนต์แม่กุ้งจะพยายามหาคำตอบมาเล่าสู่กันฟังเนาะ สวัสดีจ้ะ